สวัสดีครับ ผมแอลนะครับ ตอนนี้แอลก็มาอยู่ที่ 3M Hair Transplant นะครับ โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนั่นเองนะครับ วันนี้แอลก็จะมาปลูกผมนะครับกับคุณหมอพิงกี้นะครับ ด้วยปัญหาแอลเนี่ยคือผมบางนะครับ แล้วก็หัวเถิกนิดนึงนะครับ และที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับคุณหมอก็กำลังวาดกราฟผมอยู่นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เข้าขั้นตอนการปลูกผมเลยนะครับ รับรองว่าขึ้นทุกกราฟแน่นอนนะครับ โรงพยาบาลรับรองเองเลยนะครับ และอันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ หลังที่แอลเนี่ยปลูกผมเสร็จแล้วนะครับ นี่ดู เนียนกริบนะครับผมช่วง 2 วันแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลนะครับ ก็ให้เราเข้ามาล้างแผลนะครับฉีดน้ำเกลือแล้วก็ฉายแสง แล้วก็จะให้เรามาเข้าเครื่อง HBOT Hyperbaric Oxygen นะครับ จะช่วยฟื้นฟูร่างกายนะครับ และลดอาการบวมนะครับ หลังจากเราเนี่ยปลูกผมมาแล้วนะส่วนหมวกที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะช่วยเราเนี่ยป้องกันแสงแดดและฝุ่นละอองที่จะมาโดนเส้นผมของเรานะครับ และหลังผ่านไป 2 เดือนดูผมแอลเป็นไง ขึ้นเต็มแล้วนะครับผมแอลก็จะเข้ามาทำทรีทเมนต์ผมนะครับ แบบนี้ทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้งนะครับ ที่โรงพยาบาลนะครับผม เพื่อฟื้นฟูเส้นผมที่เราปลูกไปด้วยนะครับ ด้วยโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะครับ มีห้องที่กว้างขวาง รับรองคนไข้นะครับ สามารถปลูกผมพร้อมกันได้เลยนะครับ รับรองถึง 6 เคส โอ้ หมอเยอะมากและห้องก็พร้อมนะครับสำหรับห้องสระห้องไดร์ห้องปลูกนะครับ ห้องทรีทเมนต์ห้องฉายแสง ครบนะครับ จบที่เดียวที่ 3M Hair Transplant นะครับ by โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซครับผม